ครับ เกณฑ์เดี๋ยวขอพูดถึงเกณฑ์คะแนนนิดนึงแล้วกันนะ ก็จะมีเป็น 2 หัวข้อนะฮะที่เรา ให้เขาเลือกกันนะครับ เดี๋ยวเรียนท่านรองเอาไว้นิดนึง คราวที่แล้วอะครับเราได้มีการให้เลือก หัวข้อนะครับเกี่ยวกับ sales pitch ก็คือการขายของนี่แหละนะขายอุปกรณ์แต่เราจะมีเป็น 2 หัวข้อย่อยครับ จะเป็น virtual reality gaming system กับ language learning app ซึ่ง normally เนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเลือกเป็น language learning app ครับผมเนื่องจากว่า ภาษาระดับภาษาหรือคำศัพท์เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับน้องๆระดับ มหาวิทยาลัยนะครับผมโอเค นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับในเนื้อหานะครับ sales pitch นะครับ แล้วก็ feedback ที่เขาจะได้รับนะครับ เวลาใช้อุปกรณ์ตัวนี้แล้วเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 มิติด้วยกันนะ เป็นเรื่องของ listenability แปลว่าความสามารถในการได้ยิน แปลว่าอะไรก็คือว่าเมื่อเราออกเสียงไปแล้วเนี่ยเราออกเสียงถูกต้อง คือผู้ฟังอ่ะจะต้องเข้าใจที่เราพูดนะฮะ นี่เป็นพูดภาษาอังกฤษล้วนๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการออกเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ stress and intonation นะครับต้องชัดนะครับพอชัดแล้วเนี่ย ผู้ฟังจะเข้าใจได้ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์เราให้ไม่ต่ำกว่า 70%นะครับลำดับต่อมาคือ eye contact อันนี้ก็คือการ movement ดังนั้นน้องๆ คนที่ยังไม่เคยใช้จะมี ความท้าทายอยู่ระดับหนึ่งก็คือว่าพอขึ้นใช้อุปกรณ์แล้วเนี่ยเราจะเหมือนตัวเราลอยอยู่ในอากาศนะฮะ ถ้าเราใช้จริงๆนะเหมือนเราลอยอยู่นะครับ แล้วพอเราลอยอยู่บางทีเราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าเดิน เพราะว่าเหมือนเราจะล้มจะตกอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมีการเคลื่อนไหวศีรษะด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆคะแนนเนี้ยถ้าเรา เขาเรียกอะไรนะฮะถ้าเราฝึกบ่อยๆเราจะทำได้ครับเกิน 70 นะครับเพราะผมก็ลองรอบแรกไม่ถึง <laughs> รอบ 2 เกินเฮ้ยอะไรประมาณนั้น ต่อมา speaking pace ก็คือความเร็วในการพูด คือเวลาเราพูดสื่อสารเนี่ยถ้าเราเป็นpresentation ใช่ไหมมันจะต้องผู้ฟังสามารถจับ เสียงความเร็วของเราได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความถี่ให้ก็คือ 140 คำต่อนาที 140 คำนะฮะ ดังนั้นถ้าเราฝึกความ fluency คือความคล่องของเราเนี่ยเราจะได้เกินนะฮะ 140 คำต่อนาทีนะครับ ซึ่งถ้าได้เกินก็ถือว่าผ่านนะครับ และสุดท้ายคือ body language อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับการใช้ eye contact เหมือนกันนะครับ ก็คือการ เดิน คือตัวนี้มันจะมีสัญญาณในการจับนะ มี sensitivity สูงมากเลย จับว่าเราเดินอยู่ประมาณไหน มันจะมีวงให้เราเดินนะครับนะเพราะว่าเวลาเราสื่อสารเนี่ยเราจะไม่มายืนนิ่งๆเนาะ ทื่อๆแล้วก็แบบ อืมอืมอืมอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมีการเดินมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะจับ detect ได้นะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์ที่เราให้ อันนี้จะถูกประเมินโดย AI ครับ ไม่มีเราไม่ได้ประเมินนะ ผมไม่ได้ประเมินตรงนี้นะครับ อันนี้ใช้ตัว AI จับในการประเมินเท่านั้น ซึ่งน้องๆที่ลงเข้าแข่งขันเนี่ย สามารถแข่งได้ 3 ครั้ง แล้วเอาครั้งสามเอาครั้งที่ดีที่สุดบ้างเนาะนะครับ ในการที่ จะมาได้รับรางวัลนะครับผม คราวนี้นี่ออกนี่มีรายละเอียดนิดนึงนะครับถ้าเกิดเป็น listenability เนี่ยต้องได้มากกว่า 70%นะครับ ซึ่ง listenability คืออะไรบ้าง ถ้าเกิดเกิน 90 เนี่ยนะเอาเกิน 70 แล้วกัน ถ้าเกิน 70 ก็คือ fairly easy to understand fairly easy แปลว่าอะไร คนฟังสามารถเข้าใจได้ แต่เนื้อตัว AI มันจะต้องเข้าใจได้ว่าคุณพูดอะไรนะครับ เพราะบางคนเวลาพูดอะครับ บางทีก็ hello my name is อย่างเงี้ยอะไรนะอะไรประมาณนี้ซึ่งตัว AI ถ้ามันจับไม่ได้ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น easy to listen and conversational English for consumers อย่างเงี้ยคือหมายความว่าพอพูดไปแล้วเนี่ยเข้าใจได้แล้วเป็นบทสนทนาที่ตัว AI ก็จะวิเคราะห์เหมือนกันว่าภาษาที่ใช้เนี่ยระดับใดนะครับ แล้วสุดท้ายถ้าสูงสุดเลยก็คือ very easy to listen to, easily understood by an average 11-year-old student เด็กระดับ 11 ขวบ 11 ปีอายุประมาณป.5 ต้องเข้าใจที่น้องพูด นี่เกิน 90 นะรอบที่เราได้คะแนนเท่าไหร่วะโอ้ได้น้อยนี่ รอบที่เราตกฮะ ผมมาตก เท่าไหร่นะ 60 กว่าอะไรเงี้ย แสดงว่าเด็ก 11 ขวบฟังผมไม่เข้าใจ <laughs> นะ อันนี้ไม่รู้จะดีหรือไม่ดีนะฮะ โอเค อันนี้เป็นตัว AI ประเมินนะครับต่อมาเป็น eye contact อย่างที่เรียนเมื่อกี้ครับ เป็น motion sensor เป็นตัวการเคลื่อนไหวนะครับ Learner moves their head to look at something. The app assumes the eyes movement นะ eyes move as the head moves แสดงว่าเวลาเราใช้ตาเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะเวลาเรามองก็จะหันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยจะปกติ แต่บางคนก็แบบชอบมองคนเหลือบอย่างเงี้ย อันเนี้ย AI จับไม่ได้ <laughs> ดังนั้นต้องหันไปทั้งหัวอย่างนี้นะฮะนะต่อมา body language อย่างที่บอกครับ ก็คือใช้มือใช้ไม้ ซึ่งมันจะมีตัว handle ตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นตัว handle ตัวนี้คุณก็สามารถ movement of the handles นะครับนะอันนี้ก็ต้องฝึกลองเหมือนกันนะสุดท้ายก็คือ speaking pace นะครับ อย่างที่บอกก็คือประมาณ 100ถึง150 แต่เราตั้งเอาไว้ที่ให้เกิน 140 นะครับนะตรงเนี้ยความเร็วความช้าใช่ไหมถ้าเกิดเราพูดเขาบอกถ้าพูด100คำต่อนาทีเนี้ย slow มาก Hello my name is ซึ่งคงไม่มีมนุษย์พูดอย่างนี้ หรือว่า Hello my name is อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเร็วไปนะครับ อันนี้ก็ต้องฝึกนะให้มันพอเหมาะนะครับโอเค คราวนี้เมื่อกี้เป็นตัว AI ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็คุยกันว่าจริง ๆ การสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่วัดโดยหุ่นยนต์อะมันต้องวัดโดยคนด้วย คนจริง ๆ นะครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าก็เลยไปดูว่ามันมี rubrics ก็คือเกณฑ์การประเมินการสื่อสารหรือการนำเสนองานอย่างไรนะครับ ผมก็ได้มาเป็นเกณฑ์อันนี้ฮะ ซึ่งจะมีแค่เอามา matching กับตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีเรื่องของ content filler words เนี่ยเกณฑ์การประเมินในการเสนอภาษาอังกฤษผ่านแว่น VR นะครับ